ดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะฮะผมได้รับจดหมายจดหมายหนึ่งนะฮะก็เป็นคิดว่าเป็นจดหมายดีนะฮะก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาแกะดูด้วยกันนะว่าจดหมายนั้นคืออะไรครับผมนั่นก็ดูเลยนะครับเนี่ยนะครับจดหมายนะฮะที่เข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราแกะดูกันเลยนะฮะไม่ ยอช้าไม่ลีลานะฮะ โอเคคืออะไรครับผม คืออะไรครับผม นี่ครับผมบัตร Gourmet Society นะฮะว่าคืออะไรให้เพื่อนๆดูนะฮะโอ้ โอ้ ได้เช็คมาด้วยเหรอ โอ้ผมได้เช็คมาด้วยทุกคนนะ Amazing เลยนะฮะจดหมายวางไว้ก่อนนะฮะ ไม่ได้แกะมานานจริงๆจดหมายนี่มานานแล้วนะฮะผมได้เช็คมาแล้วด้วยนะครับผมเจ็ดสิบห้าเหรียญนะครับทุกคนครับผมสามารถเอาไปเคลมได้แล้วก็สามารถซื้อ ซื้อไวน์ซื้ออะไรได้นะข้างหลังผมอ่านให้ทุกคนฟังดีกว่านะ เอ่อ Naked นะฮะ wine นะฮะคือเป็น selection ของบริษัท wine นะฮะ For wine lover get seventy-five pound to spend on a case of delicious wine นะครับผม สามารถเอาไปซื้อไวน์ทั้งเคสได้เลยนะฮะทุกคนเจ็ดสิบห้าปอนด์นะครับทุกคนทุกคนอาจจะบอกว่าโอ้เจ็ดสิบห้าปอนด์นี่ไม่เยอะนี่สำหรับผมนี่มันเยอะนะฮะทุกคนครับไปซื้อไวน์เนี่ยเจ็ดสิบห้าปอนด์นะ ผมแบบไม่ไม่เปิดจดหมายนี้ตั้งนานอ่ะทิ้งไว้ตั้งนานคือแบบคิดว่าแค่เป็น card ธรรมดาไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยเพราะว่า card เนี่ยผมเคยมีอยู่แล้วอะไรเนี่ยฮะ แต่โอ้โหใครชอบดื่มไวน์นะติดต่อมาเลยนะฮะคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะฮะโอ้ยไวน์ไวน์ไวน์ผมเอาไปซื้อไวน์สั่งนะฮะเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นบำบัดเนี่ยนะฮะ บัตรนะฮะโอ้โหแต่เขาทำมาแบบไม่เนียนเลยนะบัตรข้างหลังเริ่มถลอกถลอกมานะถลอกนะไม่ใช่ลอกถลอกหลอกมาแล้วนะ หมดสองพันยี่สิบสองนะฮะ คือบัตรอะไรใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวผมอธิบายนะฮะเดี๋ยวผมอ่านจดหมายก่อนนะฮะบอกว่า Welcome to Gourmet Society นะครับ We are delighted to have you on board delighted ได้ไงเพราะผมมีอยู่แล้วนะนะคือบัตรหมดอายุเขาเลยอัปเกรดนะฮะ With your Gourmet Society membership take your pick from twenty-five percent off food นะฮะ and drinks at a thousand restaurant นะฮะแปลว่าอะไรนะฮะผมแปลให้ฟังนะฮะก็คือ บัตรที่คุณมีนะฮะสามารถไป ทานข้าวที่ร้านอาหารได้นะฮะและก็ได้ความส่วนลดนะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากอาหารหรือว่าเครื่องดื่มนะฮะจากประมาณพันกว่าร้านอาหารนะฮะ แล้วก็ up to thirty percent of cinema ticket นะฮะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะออกจากตั๋วโรงหนังนะฮะ แล้วก็ up to fifty percent นะ <laughs> พูดแบบ พูดแบบรีบนะฮะ up to fifty percent of attraction นะฮะก็คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าผมจะไปพาไปเที่ยว attraction ไป Disney World ไปอะไรเงี้ยฮะอาจจะได้ลดทั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ And enjoy thirty percent off Rakuten ที วี นะฮะ โอ้โห ลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ คือ Rakuten นะ ใครอาจจะรู้จักนะ เป็นทีวีเอ่อแอปที่เขาใช้ดูทีวีดู movie rental อะไรเนี่ยครับ แล้วก็ fifty percent off pizza delivery and exclusive online from your home นะฮะ โอ้โห นี่คือบัตรแบบลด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 นะฮะ แต่บัตรนี้สำหรับคนพิเศษนะฮะ แสดงว่าผมเป็นคนพิเศษมากเลยนะฮะ ถึงลดนะฮะ เป็น วี ไอ พี ลูกค้า วี ไอ พี นะฮะ Launching soon นะฮะ near you นะฮะ Gourmet Society Delivery and Collect Service นะฮะอืมสุดยอดเลยนะฮะ ก็คือแบบว่า เออเขาจะทำเอ่อ collect serve อะไรเงี้ยครับผมอธิบายไม่ถูกหรอกเดี๋ยวผมอ่านก่อนนะกันนะ Offer member minimum serving เอ่อ ten percent cross hundred เอ่อโอ้อย่าไปอ่านเลยกันนี่ visual check นะนี่แหละครับทุกคนครับ มันสุดยอดเลยนะฮะที่ผมเดี๋ยวผมมา recap อีกทีนะฮะให้ผมบอกนี่ฮะเดี๋ยวนะให้ทุกคนดูเนี่ยนี่นะฮะที่สำคัญสุดนะฮะคือถ้าเกิดผมไปเอ่อทานข้าวร้านอาหารอะไรเงี้ยร้านหรูๆร้านอะไรก็มีนะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ off นะฮะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ off นะฮะถือว่าเยอะมากนะฮะแล้วก็เอ่อเช่าหนังดูหนังออนไลน์เลยนะฮะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้สำคัญสุดนะเพราะถ้าพาลูกไปเที่ยวไปดู attraction อะไรนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off delivery ฮะทำไมผมไม่มีบัตรนี้มาก่อนนะ โอ้ผมสั่งพิซซ่าประจำเลยนะฮะแล้วก็online shopping นะฮะลดอีกนะฮะผมไม่รู้เลยนะว่าผมมีบัตรนี้แล้วแบบว่ามันสามารถลดเวลาเราซื้อออนไลน์ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมต้องเข้าไปดูนะฮะต้องเข้าไปดูนะฮะว่าว่าออนไลน์เว็บไซต์ไหนมากนะฮะแต่ที่ exciting มากที่สุดนะฮะทุกคนนะก็คือนี่แหละครับเช็คนะฮะที่ได้นะ Y นะฮะแล้วก็บัตรเนี่ยนะฮะนะฮะก็คือจริงๆผมเคยมีมาก่อนแล้วฮะแล้วแบบมันมันดีมากนะครับเพราะว่าเวลาเราไปร้านอาหารอะไรเนี่ยฮะเราก็แค่โทรไปนะฮะเราดูใน list แอปของเรานะฮะว่าร้านอาหารไหนเขาลดยังไงโปรโมชั่นอะไรนะฮะบางร้านเขาก็จะมีว่าเออเออเออ two for one ก็คือมา สอง คนจ่ายคนเดียวอะไรเงี้ยสำหรับ meal นะฮะแต่ถ้าน้ำเนี่ยต้องจ่ายเองต่างหากอะไรเนี่ยฮะมันก็มันก็ถือว่าโอเคก็ลดให้เลยนะฮะบางร้านก็เออมา ห้า คนจ่าย สี่ คนอะไรเงี้ยเออบางร้านก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ off บางร้านก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off อะไรเงี้ยเออบางร้านก็เสาร์อาทิตย์ก็ไม่รับโปรโมชั่นนะฮะเพราะว่าเขายุ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากลดให้ฮะการที่เราใช้บัตรนี้ฮะคือเราต้องโทรไปจองก่อนนะล่วงหน้านะพอเราเช็คดูในแอปเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ต้องโทรไปเช็คว่าโอเคเนี่ยยังมีว่างไหมเออถ้าว่างขอ book สำหรับสองคน สาม คนก็ว่าไปนะฮะแล้วก็บอกเขาว่าเรามีบัตร Gourmet Society นะฮะเขาก็บอกโอเคนะฮะเขาก็จะลดราคาให้นะครับ แต่นะครับทุกคนครับผมเจออีกแล้วนะครับในกรณีนี้นะฮะช่วงนี้นะฮะทุกคนก็รู้นะฮะว่าโควิดกำลังระบาดนะฮะแล้วก็ช่วงนี้คือช่วงที่ล็อกดาวน์นะฮะที่ UK นะครับ พูดแล้วอยากร้องไห้นะฮะทำไมผมเจอแล้วนะส่งบัตร วี ไอ พี Lounge มานะครับผมก็กลับไทยไม่ได้เลยนะจริงๆกลับได้แต่คือบอกว่าเราต้องไปกักตัวต้องไปขอเอกสารขออะไรเยอะแยะนะฮะเลยไม่เลยไม่อยากจะกลับนะฮะก็ไปไหนไม่ได้นะฮะแล้วตอนนี้ได้บัตรลดอาหารมาลดน้ำลดนู่นลดนี่ลดไปหมด แต่ก็ล็อกดาวน์อีกนะครับไปไหนไม่ได้นะฮะทุกคนเอายังไงดีฮะทำไมพวกบริษัทพวกนี้นะฮะเขาแบบดูแลผมดีมากนะฮะในช่วงที่ล็อกดาวน์นะครับ ที่ผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะฮะแต่ก็ดีใจนะครับทุกคนครับดีใจกับผมด้วยนะครับที่ได้เอ่อ privilege ของพวกนี้นะฮะ แต่นะฮะอุ้ยทำไมผมผมเป็นอย่างเงี้ยแต่ทุกคนนะฮะบัตรพวกนี้ที่ผมได้มานะฮะไม่ใช่ว่าเอออยู่ดีผมจะได้มานะฮะเราต้องทำตัวดีด้วยนะฮะเราก็ต้องเนาะก็อย่างว่านะไม่ได้พูดอวดหรือพูดโชว์อะไรนะฮะแต่ก็เราก็ต้องทำอะไรมาถึงจะได้บัตรอย่างนี้มานะครับนี่ฮะพูดแบบว่าพูดแบบว่าให้เราดูดีใช่ไหมอุ้ยดูดีเลยนะอ้วนจะตายนะทุกคนครับผมมีอะไรจะมา announce นะครับ เริ่มตั้งแต่นะฮะวันที่หนึ่งเดือนหน้านะฮะ คิดว่านะไม่คิดว่าดีกว่าพูดดีกว่านะฮะผมก็จะเริ่ม มาดูแลตัวเองมากขึ้นนะฮะหัดจะเอ่อมาออกกำลังกายมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองร่างกายตอนนี้ก็ อ่อนล้านะฮะอย่างที่ทุกคนรู้นะฮะช่วงโควิดช่วงอะไรเนี่ยทุกคนก็อยู่แต่ในบ้านใช่ไหมฮะก็ไม่ได้ออกไปไหนอะไรเงี้ยฮะก็คิดว่าทุกเช้าทุกอะไรเนี่ยมันเวลาว่างเกินแล้วนะแล้วเราปล่อยตัวเองให้ว่างเกินไปนะยิ่งปล่อยตัวเองให้ว่างยิ่งเอ่อติดกับ YouTube แล้วก็ยิ่งดูเอ่อคลิปเพื่อนๆปล่อยเอ่อคลิปตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับการกินเนี่ยจริงๆนะครับทุกคนครับผมไม่ได้เป็นคนกินเยอะเลยนะฮะผมกินทีละนิดทีละนิดนะฮะแต่ที่ผมบวมขึ้นหรืออ้วนขึ้นฮะเพราะว่าผมเป็นคนกินก่อนนอนนะครับทุกคนครับขอแนะนำนะครับทุกคนครับถ้าไม่อยากอ้วนนะฮะ อย่ากินก่อนนอนนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยเสียเสียมากนะเพราะผมชอบดูคลิปที่เขาไปเที่ยวเอ่อ เอ่อต่างจังหวัดไปเที่ยวในป่าไปอะไรเงี้ยนะครับทำอาหารกินแล้วกินอะไรเนี่ยมันน่ากินนะแล้วผมดูประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยพอเราเห็นใช่ไหมฮะสมองเราก็บอกว่าโอเคเข้าครัวนะเข้าครัวแล้วผมก็กินตอนนั้นนะฮะกลางวันนี่ผม ข้าวนี่ถ้วยแค่นี้นะฮะทุกคนนะถ้วยแค่นี้นะฮะ แต่เติมบ่อยๆนะ <laughs> ไม่ใช่พูดเล่น ก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมาม่าแค่ซองเดียวนะผมกินนะฮะกลางวันอะไรเงี้ยกลางวันตอนบ่ายอะไรเงี้ยเย็นเนอะข้าวก็จานเดียวอะไรเงี้ยทุกคนก็ถามว่าทำไมกินน้อยจังอะไรเงี้ยฮะกินน้อยแต่ผมก็อย่างที่บอกไงผมกินน้อยแต่มากินตอนกลางคืนนะฮะกลางคืนผมก็ไม่ได้กินเยอะนะผมกินแค่ถ้วยเล็กๆเหมือนกันนะแต่มันกินแล้วปุ๊บแล้วเราก็ไปนอนนะฮะ มันก็เลย เนี่ยแหละครับเป็นสภาพอย่างนี้นะฮะทุกคนนะครับขอฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับใครมีวิธีแนะนำยังไงนะให้ผมสามารถลดได้นะฮะอยากได้หน้าเรียวๆกลับมาจริงๆอยากมีคอนะ <laughs> กลับไปดูรูปเก่าๆนะที่ผมเคยเห็นคอของตัวเองนะเป็นภาคภูมิใจมากเลยนะอยากจะกลับไปมีคออีกทีนะฮะอยากกลับไปมีหน้าเรียวนะทุกคนคิดว่าผมทำได้หรือเปล่านะถ้าใครคิดว่าผมทำไม่ได้หรือทำได้นะคอมเมนต์ข้างล่างนะฮะใต้คลิปนะฮะคอมเมนต์ตอนนี้นะฮะพอดูคลิปเสร็จปุ๊บเข้าไปคอมเมนต์เลยนะฮะว่าต้องทำยังไงถึงจะลดได้นะฮะต้องกินอะไรดีต้องเริ่มต้นยังไงดีนะฮะออกไปวิ่งวันละเท่าไหร่ออกไปเดินวันละเท่าไหร่ดีนะฮะ ถ้าผมทำได้นะครับทุกคนครับจะเป็นอะไรที่ amazing เลยใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะดีสำหรับผมด้วยนะแล้วก็ดีสำหรับคนอื่นนะที่สามารถ มองเห็นแล้วก็ชวนผมสามารถ transform ตัวเองได้นะฮะจากคนที่อวบๆอ้วนๆมาเป็นคนผอมๆจริงๆนะฮะทุกคนครับผมเคยทำแล้วนะฮะสมัยตอนที่ลูกผมยังเล็กอยู่นะผมเคยบอกตัวเองว่าอยากโตมาให้ลูกโตมาแล้วเราสามารถวิ่งกับลูกได้เล่นกับลูกได้นะฮะแล้วช่วงนั้นนะฮะทุกคนนะตีสามตีสี่ตีห้าไม่ว่าเวลาเท่าไหร่นะ ผมก็ไปออกกำลังกายนะทุกคนครับไปได้หมดนะฮะไปแล้วตอนนั้นช่วงนั้นผอมมากจริงนะพุงไม่มีเลยนะฮะลดมากนะฮะลดจนแบบว่าทุกคนบอกเอ้ยเยี่ยมเลยนะฮะไปทุกวันไปทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะ แต่ตอนนี้ครับผมหาข้ออ้างเยอะมากนะฮะพอจะไปปุ๊บโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้นะเช้ามาโอ้ยอากาศไม่ดีโอ้ยหนาวหิมะตกไม่เอาไม่อยากไปเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวล้มโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปพรุ่งนี้โอ้ยเดี๋ยวค่อยเนี่ยนี่แหละครับแล้วพอเรามากินตอนกลางคืนเราอะไรเนี่ยมันก็นี่นะครับบวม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 จริงๆไม่ได้บวมหรอกฮะแต่คือกล้องอ่ะมันถ่ายแบบเนาะมันถ่ายแบบให้เราดูอ้วนอ่ะจริงๆผมผอมมากผอมมากนะครับ ทุกคนครับคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมนะคอมเมนต์กันเยอะๆนะฮะขอบแบบเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์อ่ะเรายูทูบเบอร์ทุกคนอ่ะหรือใครก็ช่างแต่ช่องไหนก็ช่างนะ เวลาเห็นคอมเมนต์เราเข้ามาเยอะนะข้างล่างนะฮะจะว่าดีหรือจะจะติจะอะไรนะฮะคอมเมนต์ได้เลยนะข้างล่างนะชอบชอบครับชอบอ่านนะแต่อย่าติแรงนะถ้าติแรงก็โดนเด้งเลยนะ <laughs> เนี่ยแหละครับทุกคนครับก็มาฝากกันนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วก็ดีใจผมนะครับที่ได้บัตรนะฮะเอ่อ Gourmet Society Card นะฮะสำหรับเนี่ยฮะร้านอาหารนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปเช็คดูนะฮะเอ่อเหือของใหม่นะฮะเช็คดูว่าผมได้ลดอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ไวน์นะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมไปดูนะฮะช่องนะฮะเออเออในเว็บไซต์เขานะว่ามีไวน์อะไรบ้างฮะแล้วผมก็จะสั่งมานะฮะแล้วก็เออ แล้วก็จะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูเนาะใช่ไหมฮะทุกคนดูว่าเออผมมีไวน์มาดูนะครับทุกคน สิบสอง bottle นะฮะขนาดรูปนี้ยังมีอยู่นะครับบอกว่าดูดิเขาจะสั่งให้เป็น สิบสอง เคสอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งมาในบล็อกนี่ฮะคือจริงๆถ้าผมได้มาแล้วผมจะมาทำรางวัลแจกทุกคนเนี่ยผมกลัวนึงคือถ้าเกิดผมแบบเอาไปแจกคนนู้นคนนี้มันต่างประเทศใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเราส่งไปเนี่ยมันแตกขึ้นมานะมันเสียดายของใช่ไหมฮะผมก็เอาเอาเอาจะเอาเก็บไว้ไว้ดื่มเองก็ได้เนาะ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะครับมีอย่างนี้ด้วยนะครับเก็บไว้ดื่มเองไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดใครอยู่ที่อังกฤษหรืออยู่ใกล้ผมนะผมก็จะรอดูนะว่าเกิดใครดื่มเพราะจริงๆอ่ะผมไม่ใช่เป็นหัวเอ่อหัวไวน์เลยนะฮะผมไม่ค่อยดื่มไวน์เท่าไหร่นะฮะผมจะส่วนมากจะเป็นคนดื่มพวกแบบบรันดี้พวกวิสกี้เบียร์อะไรเงี้ยฮะอยู่ได้นะฮะแต่ไวน์นี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับฝากแค่นี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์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 ให้นะครับกดแล้วอย่ากดอีกนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกมานะฮะแล้วใครมีกี่ช่องมี <laughs> ไม่เอาไม่เอาพูดอีกนะนะครับผมก็ฝากกันแค่นี้นะฮะแล้วก็ที่ชอบมากที่สุดคือคอมเมนต์ข้างล่างนะฮะแล้วถ้าใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนช่อง Jesse and James UK นะฮะแล้วอยากติดตามดูว่าผมจะมีคลิปอะไรใหม่ๆออกมานะครับดีๆไหมหรือไม่ดีอะไรเงี้ยก็ติดตามนะฮะเพราะว่ามันจะมีดีทั้งไม่มีทั้งดีมีทั้งไม่ดีนะฮะก็ไปลองดูได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนี่ยนะครับคลิปที่สอนเกี่ยวกับยูชง YouTube มือใหม่ก็มีนะครับอะไรที่ดีๆผมก็จะมาแบ่งปันให้ทุกคนรู้นะฮะถ้าอันไหนผมรู้เทคนิคใหม่ๆดีๆนะฮะผมก็จะมาบอกทุกคนนะฮะอันไหนที่ทุกคนรู้แล้วก็ไม่ว่ากันนะฮะเพราะว่าที่ผมบอกไงว่ามันอยู่ใน playlist ของยูทูบเบอร์มือใหม่นะฮะแต่ถ้าท่านเป็นมือเก่าแล้วแล้วรู้แล้วก็ มาดูให้ก็ขอบคุณมากนะครับเพราะว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้ยูทูบเบอร์ทุกคนนะฮะที่มีเพื่อนๆเข้ามาดูให้หรือว่าใครก็ช่างนะที่เข้ามาดูให้แล้วยอดวิวขึ้นนะครับผมถ้ายอดวิวลงเนี่ยฮะมันก็จะไม่ดีสำหรับยูทูบเบอร์นะฮะเพราะเราทำเพื่อสนุกนะฮะ ใช่ปะก็ไม่รู้นะฮะ นั่นแหละ โอ้ยน้ำลาย <laughs> คือน้ำลายนะนี่แหละครับทุกคนครับก็ฝากกันแค่นี้นะฮะ อย่าลืมกดปุ่มข้างล่างนะครับ subscribe ติ้ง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 กระดิ่งเตือนนะครับสำคัญสุดนะฮะ ถ้าไม่กดกระดิ่งเตือน ก็จะไม่เห็นคลิปผมขึ้นมานะครับ แล้วก็เห็นปุ่มสีน้ำเงินนั้นใช่ไหมฮะ เห็นไหม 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 ไม่เห็นใช่ไหมฮะ ถ้าไม่เห็นนะฮะ ลองเข้าไปดูในคอมนะฮะ หรือว่าเข้าไปดูในโน้ตบุ๊กใช่ไหมฮะ ดูนะฮะว่ามีปุ่มตัวนั้นนะฮะ J O I N นะฮะ ถ้ามีนะเพื่อนๆชอบนะฮะ ลองกดเข้าไปดูฮะ ไม่ต้องสมัครก็ได้ฮะ กดเข้าไปดูว่ามันคืออะไรฮะ ไปศึกษาดูนะฮะ แต่ถ้าชอบนะฮะ ก็กดสมัครได้เลยครับ ตามสบายนะฮะ ผมไม่ว่านะฮะ ไม่ว่า ไม่สมัครก็ไม่ว่านะฮะ มาดูคลิปให้ก็ happy แล้วนะครับ โอเคครับผม ฝากแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สู้ๆนะครับ บอก บอก บอกใครอะบอกผมนะ สู้ๆสู้ๆสู้ๆจะพอไหม จะพอไหม พอเนาะ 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 บาย